ก็ให้ทางบ้านนะคะ น้อมจิตน้อมใจเข้ามานะคะ แล้วก็ท่านเจ้าภาพนะคะ ทั้ง 20 ท่านนะคะ ก็ปัจจัยธรรมทาน แล้วก็อัฐบริขารทั้งหลายก็จะนำถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษา และก็ ปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำถวายแด่พระสงฆ์ที่สวดมนต์ข้ามคืนวันนี้นะคะ เราจะไปสัพเพกันพรุ่งนี้นะคะ 7 โมงเช้านะคะ เป็นครั้งแรกที่จะสวดมนต์ข้ามคืนในองค์พระใหญ่นะคะ คืนนี้เราจะมารับพลังพระเปิดโลกที่สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยกันนะคะ หลังจากนี้จะมีการถ่ายทอดสดก็ทางบ้านนะคะ สามารถนะคะ ดูถ่ายทอดสดแล้วก็น้อมนะคะ มาสวดมนต์ด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ พนมมือนะคะ ตั้งจิตนะคะ นึกถึงหลวงปู่นะคะ นึกถึงจักรพรรดิเปิดโลกนะคะ พุทธเจ้าทุกพระองค์นะคะ กล่าวนโมตัสสะ สามครั้งนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้ทุกคนน้อมจิตนะคะ ว่าสังฆทานนี้น้อมถวายแด่หลวงปู่ดู่ พระศรีอริยเมตไตร แล้วก็พุทธเจ้าทุกพระองค์ ให้หลวงปู่ทำสังฆทานนี้ให้เป็นสังฆทานทิพย์นะคะ ขึ้นไปถวายแด่สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ ถวายแด่พระธรรมนะคะ ถวายแด่พระอริยสงฆ์พระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์นะคะ กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันค่ะ ข้าแด่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ทั้งหลายโปรดรับ พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ น้อมถวายนะคะ นิมนต์หลวงตาให้พรด้วยค่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ถวาย <laughs> ขอเชิญตัวแทนค่ะ ถวายเป็นตัวแทนทุกคนนะคะ ค่ะ ถวายหลวงตาก่อนนะคะ เราให้ทุกคนในสถานธรรมแม่ชีแม่น้อยไปเลยค่ะ แม่ทิพย์ไปป้านางไปเลยค่ะ เป็นตัวแทนนะคะ ให้กับเจ้าภาพทางบ้านนะคะ
พี่นู่นให้พร หลวงพี่ให้พรเลย หลวงพี่ขึ้นเลย
รับพรพร้อมกันนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังนุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีเท คายุโก อภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลังสัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานะ อนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกตยัง นะจินะสาวกานุภาเวนะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต ภยาสัพเพ เต ตรายาสัพเพ เตอุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคาราวินาสันตุอายุวัฏโก วัฏโกสิริวัฏโก ปัสวัฏโก ภลวัฏโก วะนวัฏโก โหตุสัพพทัง ข้าพยาเวราโสกาสาจุจุปัฏฐวา อนิกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิอนังราบังโสติ ภะกยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโภคัง ติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุพร้อมกันค่ะ สาธุ สาธุ สา ธุ